1 2 3 4 5ขออนุญาตถ่ายภาพญาติโยมนะครับ มารอใส่บาตรนะครับ ที่วัดป่าธรรมวิเวกแห่งนี้นะครับ บ้านดอนหอตำบลข้าวสารอำเภอบ้านผือจังหวัด อุดรธานีนะครับ เกือบออกเป็นนครพนมแล้วนะครับนี่หันหน้ามามองกล้องหน่อยเด้อ ใครไม่หันมานี่ปรับ500ได้นี่ ยิ้มขออนุญาตถ่ายภาพนะครับญาติโยมญาติธรรมนะครับ มารอทำบุญใส่บาตรนะครับนี่ ไม่รู้ใครบ้างนะครับนี่ ขอโทษขออภัยมาช้านะครับ วันนี้มีภารกิจหลายอย่างมากประการนะครับ หันหน้ามองกล้องหน่อยเด้อนี่เด้อใครไม่ยิ้มให้กล้องนี่ปรับ500ได้นี่
จะจ่าย500
<laughs> หันหน้ามามองกล้องให้หน่อยเด้อใครไม่หันมานี่ปรับ500ได้เนี่ย ไม่ให้ความร่วมมือกับกล้องเนี่ย ขอให้โชคลาภร่ำรวยร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงแข็งแรง เงินไหลนองทองไหลมา สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงทุกคนทุกคนเด้อ นะครับ สายนี้จะเป็นแม่ชีแม่ขาวนะครับนี่สายขาวนะครับนี่ ใครไม่หันหน้ามานี่ปรับ500ได้นี่เด้อ <laughs> นะครับ นี่นะครับญาติโยมนะครับ เตรียมไทยธรรมไทยทานใครไม่หันหน้ามานี่ปรับ500ได้นี่เด้อ ฐานะทำให้ภาพไม่สวย <laughs> กลมๆเงยๆอยู่กับไทยเอาเนาะ <laughs> นะครับ โอ้ยไปไม่ทันแล้วนะครับ วันนี้นะครับนี่ พระอาจารย์สมุทัยวิสารโทนะครับ เป็นประมุขประธานออกรับบิณฑบาตจากญาติโยมนะครับ มัวขึ้นธรรมาสน์อยู่นะครับ เลยมาช้านะครับนี่ <laughs> เด้อนะครับนี่ เป็นบุญพิเศษของญาติโยมคุ้มวัดป่าธรรมวิเวกนะครับ ได้ใส่บาตรคณะสงฆ์หมู่ใหญ่นะครับ ในงานปฏิบัติธรรมประจำปีขอบันทึกภาพไว้นะครับ อีก40 ปีไม่รู้จะหน้าตาแบบนี้หรือเปล่านะครับ แต่ละคนนะครับ <laughs> 2 ปี 2 ปีในเคยคือเก่าแต่เตี้ย <laughs> นะครับ ส่วนมากจะน้ำหนักจะเพิ่มนะครับ พระอาจารย์สมุทัยนี่มีรูปตั้งแต่สมัยเป็นวัยรุ่นนะครับ จนตกใจนะครับ นะครับ <laughs> นะครับ อยู่ใกล้ไมค์ก็เลยได้เปรียบนะครับ อีก20 ปีมาดูอีกทีนะครับ จะเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับ
ไม่เหมือนแล้ว
<laughs> จะขาวขึ้นนะครับ แต่ไม่ใช่ผิวเด้อนะ <laughs> โอ้ย
เต็มเต็มเลยเด้อ
<laughs> สาธุสาธุ เก็บคนละ500เลยนี่เด้อมีชีวัดบ้านเก่าบัวนี่ ในฐานะที่มาด้วยกันนะครับ ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ ต้นสายอยู่ตรงนี้นะครับ แต่ปลายสายอยู่ไกลๆโน่นนะครับ เด้อ แม่ชีแม่ขาวมาจากวัดบ้านเก่าบอนะครับ นี่ตัวผอมๆนะครับ <laughs>
เพิ่นมาแล้ว
ก่อนจะใส่บาตรก็หันหน้ามองกล้องให้หน่อยเด้อ ใครไม่หันมานี่ปรับ500นะครับญาติโยมเขาตั้งใจนะครับ วันนี้มาช้านะครับกับผมอาตมาภาพปกติจะถ่ายรอบหนึ่งนะครับก่อนออกบิณฑบาตนะครับแต่ว่าวันนี้นะครับ พระอาจารย์พระครูเมตตานะครับให้ไปทำหน้าที่บนธรรมาสน์นะครับ เด้อก็เลยได้แค่รอบเดียวนะครับ ถ่ายภาพนะครับคณะสงฆ์ พระอาจารย์สมุทัยวิสารโทนะครับอาจารย์ใหญ่ห้องกรรมฐานของวัดบ้านเกาบอนะครับเมตตาเป็นประมุขประธานออกรับบิณฑบาตนะครับ เด้อ ใครมาใส่บาตรขอให้โชคลาภร่ำรวยร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงแข็งแรง หายจากโรคหายจากภัย หนูน้อยน่ารักนะครับลืมชื่อแล้วเนี่ย ชื่ออะไรครับเนี่ย น้องออแกนนะครับนี่ เสียงใสเลยนะครับน้องออแกนนะครับ เสียดายนะครับ สายขาดแล้วนะครับเนี่ย เป็นบุญประจำปีของทุกปีนะครับที่วัดป่าธรรมวิเวกแห่งนี้นะครับงานปฏิบัติธรรม คณะสงฆ์นะครับจากวัดบ้านเผาบอนะครับได้รับการอาราธนาจากพระอาจารย์พระครูวิวิทย์อรัญญธรรมนะครับประมุขประธานสงฆ์นะครับเจ้าอาวาสวัดป่าธรรมวิเวกแห่งนี้นะครับกับอาราธนาคณะสงฆ์ตลอดถึงแม่ขาวแม่ชีนะครับมาร่วมสร้างบุญสร้างบารมีนะครับครั้งแรกนะครับออกมาครั้งแรกใหม่ๆก็มา ที่วัดป่าธรรมวิเวกแห่งนี้นะครับนี่ ถือว่าเป็นแห่งแรกนะครับ แล้วก็จะเยอะเป็นพิเศษนะครับ ออกจากนี้ไปก็นู้นนะครับไปที่อำเภอหนองพอกนะครับวัดป่าคำเม็กนะครับ อำเภอผาน้ำย้อยจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ เด้อ <laughs> ตัวเล็กนี่ชื่ออะไรนะนี่ฮะ
ดีครับผม
หนูน้อยน่ารักนะครับนี่ <laughs> ขออนุญาตหยุดตรงหนูน้อยนี่นะครับนี่ หนูน้อยเอ็ดดี้นะครับนี่ไม่รู้พูดถูกหรือเปล่าอินดี้หรืออะไรเนาะ
อินดี้ครับผม
อินดี้นะครับไม่ใช่เอ็ดดี้นะครับ <laughs> จะเปลี่ยนชื่อให้ลูก โยมแล้วนะครับ วันนี้ให้หลวงพี่อ้วนนะครับเป็นตากล้องให้นะครับนี่ถ่ายทุกช็อตนะครับนี่ <laughs> เด้อนะครับพระอาจารย์ ปัญญา คุณ กาโลเด้อนะครับเนาะ เมตตานะครับเป็นเจ้าภาพสัญญาณให้นะครับ เด้อถวายความสะดวกในงานเผยแผ่นะครับ 1,000 บาทขออนุโมทนานะครับพระอาจารย์ท่านพูดไว้นานแล้วนะครับต่างคนก็ต่างลืมนะครับ เด้อนะครับ ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ
นี่ดอกอาจารย์อยู่แถวนี้บ่มีมเหสีพระราชามาใส่บาตร
<laughs> สงสัยแต่รูปท้ายๆเนาะ โอ้ย นะครับมีพระแซวแล้วนะครับ <laughs> พระแซวว่าไม่มีอัครมเหสีมาใส่บาตรนะครับ ไม่รู้ใครเทศนะครับได้ยินแต่เสียงจ้อยๆนะครับ <laughs> วันนี้รับหลายบทบาทนะครับเนี่ย
มีแต่แม่ชีแม่ขาวเนาะ
<laughs>
แต่ญาติโยมผู้ศรัทธาเลื่อมใส
อัครมเหสีไม่มีเนาะโอ้ย
แม่ชีบ่มีดอกผู้สิซ่านคือสิบ่เสื่อม
<laughs> ชื่ออะไรครับเนี่ย
ต้นกล้าค่ะ
นะครับกินนมไปด้วยใส่บาตรไปด้วยนะครับเนี่ย เด้อหนูน้อยนะครับนี่น้อยต้นกล้านะครับอยู่บ้านไหนล่ะนี่
บ้านเมฆหมู่เจ็ดค่ะ
นะครับบ้านเบกจะตัวผอมๆนะครับ <laughs> แต่บ้านดอนหอนี่จะสมบูรณ์นิดนึงนะครับ
ที่ต้นหอมไปโรงเรียนแล้วเจ้าค่ะ
น้องต้นกล้านะครับนี่
ผม
กี่ขวบแล้วเนี่ย
ขวบ7 เดือนเจ้าค่ะ
โอ้จะเป็นนาฮึกข้างนอก <laughs> หนูน้อยนะครับ เด้อขออนุญาตนะครับนี่ เอารับบาตรกันดอกบานเนี่ยขออนุญาตใส่บาตรเด้อรับบาตรรับบาตร ใครไม่หันหน้ามองกล้องนี่ไม่รวยเด้อ สาธุสาธุขอให้โชคลาภร่ำรวยร่ำรวย สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงใครไม่หันหน้ามองกล้องนี่ปรับ500เด้อนี่เด้อ
มองกล้องลูกมองกล้องได้1,000มองกล้องได้1,000
ใครไม่ปรับใครไม่มองกล้องนี่ปรับ500เด้อนี่ โอ้ ใครไม่หันหน้ามามองกล้องนี่ปรับ500เด้อนี่เด้อ นะครับญาติโยมตั้งใจนะครับมาทำบุญใส่บาตรนะครับขออนุญาตเก็บภาพไว้นะครับอีก50 ปีค่อยมาดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ เด้อ ใครไม่หันหน้ามองกล้องนี่ปรับ500เด้อนี่เด้อ <laughs> สาธุสาธุสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงทุกคนเด้อ ใครไม่หันหน้ามามองกล้องนี่ปรับ500เด้อนี่เด้อ
สาธุ
หนูน้อยนะครับมีลืมชื่อแล้วนี่ชื่อว่าไงหลวงปู่ลืมมาเด่น
น้ องบอมบอมคร
น้องบอมบัอม
บ สาธุลูก
เด้อสาธุสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยเด้อ ใครไม่หันหน้ามองกล้องนี่ปรับ500
สาธุ
จะเป็นเทศม่วนเนาะ
<laughs> สาธุสาธุ จะเป็นผู้ใดดอกเทียดว่าหันก็ได้ <laughs> สาธุขอให้โชคลาภร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงเด้อ ว่ามีอัครมเหสีหรอเนาะมาแถวนี้เนาะ <laughs> สาธุสาธุขอให้โชคลาภร่ำรวยร่ำรวยเด้อใครไม่หันหน้ามองกล้องนี่ปรับ500 <laughs> บันเมกหรือบัน ดอนหอนี่เหรอ
บ้านหนึ่งหอ
บ้านดอนหอจะสมบูรณ์นิดนึงเนาะ
ได้มองเธอเดียวนึง
<laughs> สาธุสาธุสุขภาพแข็งแรงเด้อ สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยเด้อ
สาธุสาธุ
ใครไม่หันหน้ามองกล้องนี่ปรับ500เด้อ <laughs> สุขภาพแข็งแรง แข็งแรง ร่ำรวย ร่ำรวยเด้อ สาธุ สาธุ สุขภาพแข็งแรง แข็งแรง ร่ำรวย ร่ำรวย
สาธุ
สาธุ สาธุ ใครไม่มองกล้องนี่ปรับ 500 ได้นี่ <laughs> สาธุ สุขภาพแข็งแรง แข็งแรง แม่ครัวก็มา <laughs> ว่าแม่นนั่งอยู่ท่าเก่าตลอดเด้นี่ <laughs> สาธุ สาธุ เอา เสร็จสิ้นแล้วเด้อ ขอหยุดการถ่ายวิดีโอเพียงเท่านี้ก่อนเด้อ